ก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ พงไพรสั่นสะเทือนเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วป่าเสียงกิ่งไม้หักลั่นตามไล่หลังมาดงป่าแตกราวกับแผ่นดินจะล่มสลายในบัดนั้น ข้าพเจ้าวิ่งหนีสุดชีวิตจากช้างพลายตัวดำใหญ่วิ่งตะลุยดงป่าไผ่และต้นกล้วยเสียงของฝีเท้าใหญ่โตเหยียบย่ำลงพื้นดินสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนของมันได้ อย่าหันกลับไปมองนะสหายวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง เสียงของสหายโยชาวมงตะโกนบอกข้าพเจ้าที่วิ่งอยู่หลังท้ายตอนนี้ข้าพเจ้าบอกเลยว่า กลัวแม้กระทั่งไม่รู้จักเหนื่อยแถมยังวิ่งแหวกดงกล้วยป่าพยายามมองหาและวิ่งตามสหายโยที่วิ่งอยู่เบื้องหน้าไม่ห่างมากนัก และในตอนนั้นข้าพเจ้าก็มองไม่เห็นสหายศักดิ์เพื่อนรักไม่รู้จะออกวิ่งไปถึงที่ใด ใจก็คิดว่าเพื่อนศักดิ์จะวิ่งหนีนานขนาดไหนเพราะเมื่อคืนก็โดนผีโป่งข้างดูดเลือดเอา ทางนี้สหายชัยทางนี้ขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา เสียงของสหายโยชาวมงร้องเรียกข้าพเจ้าอยู่บนก้อนหินใหญ่ เร็วเร็วขึ้นมาเร็วเร็วไอ้ชัย ข้าพเจ้าหันมองไปตามเสียงมันเป็นศักดิ์เพื่อนรักเสนอหน้ายืนอยู่บนก้อนหินใหญ่ที่มีความสูงจากพื้นประมาณ4 เมตรกว่าๆข้าพเจ้ารีบปีนตามรอยแตกดีที่ก้อนหินมีความลาดชันไม่มากนักเลยทำให้ปีนขึ้นได้ง่ายดายแต่สำหรับพลายช้างป่าหมดสิทธิ์ที่จะตามพวกเราขึ้นมาได้ เป็นไงบ้างล่ะสหายชัยบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า สหายโยชาวมงเอ่ยถามพลางสำรวจตัวของข้าพเจ้าเมื่อขึ้นมาบนโขดหินนี้ได้ เป็นไงบ้างไอ้ชัยวิ่งช้านะเนี่ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ศักดิ์เพื่อนรักเข้ามาสมทบแล้วก็เอ่ยถามด้วยความห่วงใย ข้าพเจ้าก็ตอบไปว่าไม่เป็นอะไร และก็รีบหายใจให้เข้าปอดนั่งหอบมองลงไปที่เบื้องล่างก็พบว่าเป็นช้างพลายตัวดำใหญ่หูตั้งชันยกงวงร้องเสียงรั่นราวกับจะบอกกับข้าพเจ้าว่าฝากไว้ก่อนแล้วกันไอ้พวกมนุษย์ พวกเราเลยได้นั่งพักกันไปชั่วครู่หนึ่ง ก็พากันสำรวจซึ่งกันและกันข้าพเจ้าก็สังเกตว่าดูอาการเพื่อนศักดิ์เพื่อนรักตัวซีดๆขอบตาเริ่มจะคล้ำดำคล้ายกับผีดิบยังไงก็ว่าได้ ยังไม่ทันที่ข้าพเจ้าจะเอ่ยถามศักดิ์เพื่อนรักก็มีอาการดูอ่อนเพลีย และจู่ๆสหายศักดิ์ก็เป็นลมหมดสติไป เฮ้ย ศักเป็นอะไรวะ ข้าพเจ้าสบถเมื่อเห็นศักเพื่อนรักนอนแน่นิ่งอยู่ไม่ห่างข้าพเจ้าแล้วสหายโยเลยได้เข้ามาดูอาการสหายโยบอกว่ามันเป็นผลจากการถูกผีโป่งดูดเลือดแถมวิ่งหนีใช้พลังงานพร้อมกับขวัญที่ตกใจกลัวจิตตกเตลิดหายออกจากร่างสหายศักดิ์เพื่อนรักเลยเป็นคล้ายๆกับคนจำศีล เราต้องแบกสหายศักดิ์เข้าหมู่บ้านนะ ข้ามเขาลงดงเบื้องหน้าก็จะถึงหมู่บ้านของข้าแล้วล่ะสหาย สหายโยชาวมงได้กล่าว แสงแดดส่องตรงลงหัวสายลมอ่อนๆพัดไปตามพื้นป่ากลิ่นใบไม้ใบหญ้าลอยพัดเข้ามาตามลมอ่อนๆ ตอนนั้นข้าพเจ้ารู้สึกผ่อนคลายจากคำบอกเล่าของสหายโย ว่าเดินอีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆเราก็จะออกจากป่าและก็จะถึงหมู่บ้านของสหายโย ดูอาการแล้ว ต้องให้พ่อเฒ่าหมอยาทำพิธีรักษาให้เราต้องรีบละละสหายชัย แสงดวงตะวันเลยหัวไปนิดหน่อยบ่งบอกเป็นเวลาช่วงตอนบ่ายข้าพเจ้ากับสหายโยก็ออกเดินเท้ามีศักดิ์เพื่อนรักนอนอยู่ในเปลสนามที่แขวนไว้กับคานไม้ไผ่โดยมีสหายโยชาวมงอยู่ด้านหน้าข้าพเจ้าเดินแบกอยู่ทางด้านหลังเป็นลูกหาบให้กับศักดิ์เพื่อนรักได้นอนอยู่ในเปลอย่างสบาย เราเดินมาได้สักระยะหนึ่งดงป่าก็เริ่มจะเบิกฟ้าต้นไม้ใหญ่เริ่มจะน้อยลงเริ่มเป็นพื้นสวนและก็ดงฝิ่น หนทางที่เดินมาก็ไม่ค่อยลำบากมากนัก เราใช้เวลาเดินเกือบ2 ชั่วโมงก็เดินมาถึงชายหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ตรงพื้นราบผสมกับเชิงเขาและป่า นั่นไงนั่นไงหมู่บ้านของข้าสหาย สหายโยเอ่ยขึ้นด้วยความดีใจพร้อมกับมองลงไปยังเบื้องล่างข้าพเจ้ามองตามก็เป็นหมู่บ้านกลางดงที่กะด้วยสายตาแล้วมีบ้านอยู่ประมาณ20กว่าหลัง แล้วก็เป็นบ้านที่สร้างจากไม้ไผ่ปลูกตามแนวภูมิประเทศตามไหล่เขาและพื้นที่ราบอันน้อยนิด ดูดีๆก่อนนะสหายโยชุดเราก็ยังไม่ได้ถอดเผื่อมีทหารมาดักรอจับเรานะ ข้าพเจ้าพูดด้วยท่าทีที่กังวลจนมองเห็นชายสองคนชาวม้งเดินออกมาพูดคุยเป็นภาษาท้องถิ่นแล้วสหายโยก็ได้มีท่าทีเอ่ยทักทายพูดคุยกับชาวม้งสองคนดูอย่างสนิทสนมกัน จนสหายโยได้หันมาบอกกับข้าพเจ้าว่าที่เบื้องล่างที่หมู่บ้านนั้นไม่มีทหารของทางการ ข้าพเจ้าและสหายโยพร้อมกับเพื่อนชาวม้งอีกสองคนก็ได้มาแบกสหายศักดิ์เพื่อนรักเข้าไปในหมู่บ้านพอเข้าไปในเขตหมู่บ้านได้ก็มีเหล่าชาวม้งออกมาต้อนรับลายล้อมพวกเรากันอยู่ แล้วเราก็ได้วางเพื่อนศักดิ์ให้นอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่อยู่ตรงหน้ากระท่อมบ้านหลังหนึ่งและเท่าที่ข้าพเจ้าสังเกตน่าจะเป็นบ้านของสหายโยชาวม้ง เดี๋ยวจะพาไปบ้านพ่อเฒ่าหมอยาอยู่ทางท้ายหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งจะถึงแล้วละสหายชัย สหายโยได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับให้ชาวมงแบกเพื่อนศักดิ์ไปที่บ้านหมอยาผู้นั้น พอไปถึงที่บ้านหมอยาที่ว่าเป็นพ่อเฒ่าได้เดินออกมาดูอาการพร้อมกับเอามือมาแตะที่ร่างกายหลับตาอยู่ครู่หนึ่งพ่อเฒ่าผู้นั้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า โอ้โห อาการหนักวิญญาณหลุดหลงอยู่ในป่าแต่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเองยังไม่ตาย พ่อเฒ่าหมอยาได้เอ่ยข้าพเจ้าก็ยิ่งงงไปใหญ่เพราะพูดถึงโลกมนุษย์แล้วถ้าวิญญาณออกจากร่างที่เข้าใจก็ถือว่าคนนั้นได้ตาย จนเวลาช่วงเย็นของวันนั้นข้าพเจ้าก็ได้ผลัดผ้าอยู่ในชุดแต่งกายของชนเผ่าอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังดีกว่าชุดลายพรางของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย จนสหายโยได้มาแจ้งกับข้าพเจ้าว่า คืนนี้ต้องเอาร่างของศักดิ์เพื่อนรักไปทำพิธีเรียกวิญญาณตรงลานไหว้ผีป่าซึ่งอยู่ตรงเชิงเขาและต้องเดินเข้าไปในป่าประมาณเกือบเกือบกิโล อะไรนะต้องเข้าป่าอีกแล้วเหรอสหายโย ใช่แล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะพ่อเฒ่าหมอยาก็คือหมอผีนั่นแหละรวมทั้งพรานป่าจะเข้าไปด้วยอีก 4-5 คนมีวิชาอาคมกันทั้งนั้นไม่ต้องกลัว สหายโยได้พูดจบข้าพเจ้าก็กินข้าวไปครู่หนึ่งแล้วก็ไปเตรียมของใส่กระเป๋าเป้ทหารแล้วก็สะพายปืนคู่ใจเดินตามเหล่าชาวบ้านที่มีทั้งพรานป่าพร้อมสหายโยเดินตามกันเป็นแถวเรียงหนึ่งเดินเข้าไปในทางเดินเล็กๆเข้าไปยังป่ารกทึบพร้อมกับแบกสหายศักดิ์เดินตามหลังพ่อผู้เฒ่าหมอยาไป โยและสหายของซูนะอยู่ห่างบนต้นนั่นนะ เราเดินมาไม่นานมากนักก็มาถึงจุดหมายหนึ่งในพรานป่าชาวมงเอ่ยบอกให้ข้าพเจ้ากับสหายโยขึ้นไปนั่งห้างอยู่บนต้นไม้สูงที่ขึ้นอยู่ล้อมรอบบริเวณลานดินโล่งๆที่เรียกว่าลานดินผีป่า แล้วลานดินนั้นเท่าที่กะสายตามีความกว้างประมาณ15ตารางเมตร นี่เหรอสหายโยลานดินผีป่า แล้วมันใช้ทำอะไรล่ะสหาย ข้าพเจ้าเอ่ยถามกับสหายโยที่ตอนนี้เราสองคนนั่งอยู่บนห้างสองสัตว์ที่มีความกว้างประมาณ2เมตรคูณ2เมตร ก็ใช่ทำพิธีการไหว้ผีเปิดป่าและพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับผีนะสหาย อ้อสหายใช้ถ้าคืนนี้เกิดอะไรขึ้นห้ามส่งเสียงห้ามลงจากห้างเด็ดขาด สหายโยพูดจบข้าพเจ้าก็มองศักดิ์เพื่อนรักที่นอนแน่นิ่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่อยู่ตรงกลางลานพิธี และก็มีไม้ที่เป็นหลักปักไว้เป็นแปดเหลี่ยมล้อมรอบบริเวณลานดินข้างล่าง ส่วนด้านข้างของแคร่ไม้ไผ่นั้นก็จะเป็นแท่นที่นั่งของพ่อเฒ่าหมอยาที่ไว้ใช้ทำพิธี เวลาก็ผ่านไปจนพระอาทิตย์ตกเสียงหมาจิ้งจอกมันได้หอนลับกันไปลับกันมาพร้อมกับมีเสียงสอดแทรกของนกเขาแมวมันดังหลอนจับใจข้าพเจ้ายิ่งนัก ด้วยบรรยากาศบริเวณลานดินผีป่าตอนนี้ที่ด้านล่างเหลือเพียงพ่อผู้เฒ่าหมอยาที่นั่งอยู่บนแท่นไม้นั่งหันหน้าเข้ากับสักเพื่อนรักที่นอนไม่มีสติอยู่บนแคร่ ข้าพเจ้ามองเห็นที่เบื้องล่างด้วยกองไฟที่ถูกจุดขึ้นอยู่นอกเขตปักไม้แสงส่องสว่างไปทั่วลานพิธีส่วนพรานชาวมงที่เหลือก็พากันนั่งดูเหตุการณ์เช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้านั่งอยู่บนห้างสองสัตว์อยู่บนต้นไม้ที่ขึ้นหลายรอบลานดินผีป่า ง่วงก็นอนก่อนได้นะสหาย ถึงเวลาพิธีนะเดี๋ยวข้าจะปลุกเอง สหายโยเอ่ยบอกกับข้าพเจ้าที่มีท่าทีเหนื่อยอ่อน ข้าพเจ้าจึงใช้เชือกรัดที่เอวแล้วเอาไปผูกไว้กับต้นไม้อีกทีเผื่อมีอะไรที่มันผิดพลาดจะได้ไม่ตกลงจากห้างที่สูงกว่า4 เมตร ข้าพเจ้ามองลงไปรอบๆบริเวณลานดินมองดูเพื่อนสักอีกครั้งแล้วข้าพเจ้าก็นั่งพิงกับต้นไม้พร้อมกับปิดเปลือกตาเป็นอันหลับไปโดยง่ายด้วยความอ่อนเพลีย ใช่ ใช่ สหายใช่ เสียงของสหายโยชาวมงสะกิดข้าพเจ้าพร้อมกับกระซิบที่ข้างหูเบาๆข้าพเจ้าที่นั่งหลับกอดปืนคู่ใจก็ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆมองไปโดยรอบมันก็มืดดำสนิท มีเพียงกองไฟที่ตอนนี้มีแค่ถ่านสีแดงๆพร้อมกับพ่อเฒ่าหมอยาพลึมพลำบ่นออกมาเป็นภาษาที่ข้าพเจ้าไม่รู้จัก ข้าพเจ้าเลยจัดท่าให้นั่งถนัดตัวแล้วก็สังเกตบริเวณโดยรอบมันก็มีแต่ความมืดและเงียบสงัด บรรยากาศหนาวเย็นจนปากข้าพเจ้าเริ่มสั่นนั่งพลางกอดปืนคู่ใจ แล้วก็นั่งเบียดกับสหายโย จนสักพักจู่ๆมันก็มีเสียงแปลกๆลอยดังแว่วมาจากฝั่งป่าลึก ข้าพเจ้ารู้สึกขนลุกเพราะเป็นเสียงที่ข้าพเจ้าคุ้นเคยเสียงผีโป่งข้างร้องโหยหวนผสมกับเสียงของคนที่ร้องไม่เป็นภาษาเสียงดังแว่วมาจนข้าพเจ้าขนลุกและตื่นตัวพร้อมที่จะรับกับสิ่งที่จะเกิด ขณะที่ข้าพเจ้านั่งตัวสั่นอยู่อย่างนั้น จู่ๆเมื่อข้าพเจ้าได้มองลงไปยังเบื้องล่างก็พบว่ามีร่างดำๆยืนรายล้อมที่นอกเขตแปดเหลี่ยม ข้าพเจ้าค่อยๆเพ่งสายตาจึงได้มองเห็นเป็นชายชาวม้งที่แต่งตัวเป็นชุดประจำถิ่น ยืนหันหน้าไปทางต้นเสียงผีโป่งตอนแรกข้าพเจ้าคิดว่าคงเป็นพรานป่าชาวม้งที่ตามมาด้วยกันเมื่อช่วงเย็น แต่สิ่งที่ทำให้เห็นว่าไม่ใช่คือร่างชาวม้งคนนั้นมันไม่มีเงาแถมขายังลอยไม่ติดพื้นอีกแสดงว่าเป็นผีที่พ่อเฒ่าหมอยาได้เลี้ยงไว้ เสียงดงพงไพป่าแตกดังขึ้นราวกับแผ่นดินสะเทือนเสียงเหมือนกับมีลิงค่างและหลายร้อยตัวร้องระงมไปทั่วป่ามุ่งหน้ามายังที่พวกเราอยู่ตอนนี้สหายโยดูมีท่าทีเตรียมพร้อมและข้าพเจ้าก็ตื่นตัวจนผีชาวมงที่อยู่เบื้องล่างจู่ๆก็วิ่งลับเข้าไปยังทิศทางของฝูงลิงค่างแล้วสักพักเสียงป่าแตกต้นไม้ลั่นมันก็ได้เงียบลงแต่ก็ยังมีเสียงผีโป่งลอยแว่วเข้ามายังร้องระงมลอยมาแต่ไกล ข้าพเจ้าในตอนนั้นได้แต่นั่งตัวเย็นสั่นไปหมดตั้งแต่หนีจากค่ายแตกมาก็พบเจออะไรที่มันลี้ลับพิศวงจนข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งแบบนี้มันมีอยู่จริงๆหรือเคยอ่านแต่ในนิยายจนมาได้พบกับตัวก็ครั้งที่หนีจากค่ายแตกคราวนี้ เสียงป่าลั่นสะเทือนค่อยๆดังเข้ามาอีกเสียงพ่อเฒ่าหมอยาก็เริ่มดังขึ้น จนกระทั่งเสียงร้องของลิงค่าง ได้มาถึงรอบๆบริเวณลานดินผีป่ามันก็ปรากฏเป็นดวงตาสีแดงลอยเป็นหลายสิบคู่อยู่บนต้นไม้พร้อมกับส่งเสียงโหยหวนดีที่เสียงและดวงตาเหล่านั้นมันได้อยู่อีกฟากฝั่งตรงข้ามที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ จนเสียงปืนไฟนัดแรกได้ดังระเบิดขึ้นข้าพเจ้าจึงประทับปืนพร้อมที่จะประจันหน้ากับผีโป่งข้างฝูงนั้น อย่าเพิ่งยิงไปนาสหายเดี๋ยวมันจะโดนกันเองให้พลานฝั่งนู่นจัดการไปก่อนรอนั่งดูสถานการณ์กันก็พอ เสียงสหายโยเอ่ยขึ้นบอกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเลยได้แต่นั่งมองแสงไฟที่มันวิบวับออกมาจากปากกระบอกปืนจากพลานชาวม้งที่นั่งอยู่ฝั่งนั้นได้สาดกระสุนใส่เหล่าผีโป่งข้าง ข้าพเจ้านั่งสังเกตเห็นดวงตาสีแดงที่เป็นคู่ๆลอยละลิ้วตกลงจากบนต้นไม้ลงสู่พื้นดินที่เบื้องล่าง ด้วยระยะห่างประมาณ50 เมตรกว่าๆจากห้างของพลานชาวม้งฝั่งนั้น ทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นได้อย่างชัดเจน เสียงปืนที่ดังสนั่นป่าราวกับเสียงฟ้าผ่าที่ดังกึกก้องเสียงมันดังสะท้อนไปมาตามหุบเขาข้าพเจ้าภาวนาอย่าให้เหตุการณ์มันเลวร้ายลงไปกว่านี้ สิ้นความคิดดังผีป่าหรือเทวดารับฟังคำขอของข้าพเจ้า ดวงตาสีแดงๆที่เป็นคู่ๆค่อยๆถอยกันกลับเข้าไปในป่าลึก ล้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่แทรกด้วยคำคาถาของพ่อเฒ่าหมอยาชาวม้งที่สวดอยู่เบื้องล่าง จนเสียงของผีลิงโป่งข้างเงียบลงข้าพเจ้าก็รู้สึกผ่อนคลายมาเล็กน้อยแต่ก็ยังนั่งอยู่ในความคิด ป่ากลับมาเงียบสงัดอีกครั้งและไม่รู้เวลานี้มันกี่โมงกี่ยามกันแล้ว และขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนั่งใช้ความคิดไปเรื่อยๆต่างๆนานา หูของข้าพเจ้านั้นกลับได้ยินเสียงของคนเดินแว่วออกมาในความเงียบเหยียบกิ่งไม้ใบหญ้าออกมาจากป่าดงลึกพร้อมกับเสียงสะอึกสะอื้นจนข้าพเจ้าขนลุกเสียวสันหลังเลยก็ว่าได้ เฮ้ย ศัก ข้าพเจ้าอุทานออกมาอย่างเบาๆเมื่อเห็นร่างชายเพื่อนรักที่ชื่อว่าศักเพื่อนสนิทของข้าพเจ้าเองเดินออกมาจากชายป่ามาหยุดอยู่ที่หน้ากองไฟที่เหลือเพียงเถ้าถ่านสีแดงยืนมองร่างของตนอย่างหมดอาลัยตายอยาก และที่ด้านหลังนั้นผีของชาวมงที่ข้าพเจ้าเห็นก่อนหน้านี้ยืนคุมที่ด้านหลังที่คาดว่าเป็นดวงจิตของเพื่อนศักดิ์ของข้าพเจ้าเอง แล้วเสียงของพ่อเฒ่าหมอยาเริ่มบ่นเป็นภาษาชาวป่าจนมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆกองไฟที่มีถ่านแดงๆนั้นกลับลุกพลึบขึ้นมาล้อมกับดวงจิตที่เป็นรูปเป็นร่างของเพื่อนศักดิ์ได้หายวับจนกลายเป็นดวงไฟสีเขียวลอยพุ่งเข้ามาอย่างร่างที่เป็นกายดิบที่นอนแน่นิ่งอยู่บนแคร่อย่างไว กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วสหาย เสียงของสหายโยบ่นขึ้นเบาๆอย่างดีใจตอนนั้นข้าพเจ้าก็ดีใจเช่นกันพร้อมกับมองที่ร่างผีชาวม้งนั้นค่อยๆหายเลือนลางลับไปกับตา ส่วนบริเวณเบื้องล่างอย่างลานดินผีป่าก็สว่างไสวจากกองไฟที่มันลุกขึ้นมาราวกับเล่นกล คืนนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกโล่งใจและสถานการณ์ก็เริ่มกลับมาปกติมีเสียงไก่ขันแว่วมามีเสียงพูดคุยงึมงำจากพรานป่าที่ห้างฝั่งตรงข้าม ส่วนพ่อเฒ่าหมอยานั้นก็เลิกทำพิธีเดินไปจับร่างกายของศักดิ์เพื่อนรักและก็ดูท่าทีว่ามีอาการที่ดีขึ้น นอนต่อเถอะสหายพ่อเฒ่าทำพิธีเสร็จแล้ว ฟ้าสว่างอีกสักพักนั่นแหละคนควรจะฟื้น เสียงสหายโยหันมาพูดกับข้าพเจ้าแต่ตอนนั้นมันก็ยากที่จะข่มตานอนได้อีกข้าพเจ้าอยากให้ถึงเช้าอย่างเร็วๆอยากรู้ว่าอาการเพื่อนศักดิ์เป็นอย่างไรบ้าง แต่เท่าที่มองอยู่บนห้างตรงนี้ตอนนี้เพื่อนศักดิ์ก็ขยับตัวได้ บันทึกของสหายชัยก็มาถึงตอนที่3แล้วนะครับ เรื่องราวของสหายชัยนั้นจะเป็นอย่างไรต่อคอยติดตามในตอนต่อไปในชื่อเรื่องตอนว่า ครั้งหนึ่งเคยเป็นผี คำบอกเล่าของสหายศักดิ์ เป็นเรื่องราวของศักดิ์เพื่อนรักได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนเมื่อครั้งจิตหลุดออกจากร่างของตนเองแล้วหลงเข้าไปสู่ภพภูมิของผีป่า จนไปเจอกับเรื่องราวหลอนๆและได้รับรู้ว่าเมื่อตนตายแล้วจะเป็นอย่างไร ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ